สวัสดีค่ะ พบกับ AIS_Telewiz สาขาถนนกลางเมืองนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเป็น OPPO A98 5G ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.72 นิ้ว CPU Snapdragon 695 RAM 8 GB อัปเดตสูงสุดถึง8 GB ROM 256 GB สามารถเพิ่ม micro SD card สูงสุดได้ถึง1 TB มาพร้อมกับพวกหลัง AI Camera 64 เมกะพิกเซล กล้องหน้า Selfie Camera 32 เมกะพิกเซล มีด้วยกันทั้งหมด 2 สี Dreamy Blue และ Cool Black สำหรับลูกค้า AIS จ่ายรับเครื่องเพียง 6,190 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ AIS_Telewiz สาขาถนนกลางเมืองได้เลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ ลูกค้ายังได้สิทธิ์แลกซื้อสุดคุ้มทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 590 บาทเท่านั้นเอง รีบๆกันหน่อยนะ สินค้ามีจำนวนจำกัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ AIS_Telewiz สาขาถนนกลางเมืองได้เลยนะคะ